สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องแอมม่าฟรีสตายร์อินดี้ค่ะ คนเก่าคนเดิมจ้ะ เพิ่มเติม น้องแอมม่าเฮ็ดหมูแดดเดียวค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งลีลาของน้องแอมม่าเฮ็ดหมูแดดเดียวกันเด้อค่ะ มื้อนี้น้องแอมม่ามาในแนวลีลาวดีจ้ะเฮ็ดหมูแดดเดียวเล่นของคาวค่ะมื้อนี้เล่นของคาว ลับมีดก่อนพี่น้อง มีดบ่เข้า มาเด้อค่ะมาหั่นหมูซอยน้องแอมม่าแน่ผู้ใดว่างๆ สวัสดีค่ะกับคนที่เขามาเบิ่งน้องแอมม่าคนที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะน้องแอมก็ฝากช่องของน้องแอมม่าด้วยนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันว่างๆของน้องแอมม่าจะเฮ็ดเนื้อหมูแดดเดียว ชิวๆค่ะพี่น้องเบิ่งท่าหั่นน้องแอมม่าโลดเป็นตาได้กินง่ายบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยขี้โพก็ออก ขี้โพน้องแอมม่าก็ออกพี่น้องเอ้ย จัดระเบียบตัวทรงผมใหม่กันเด้อค่ะ จะบ่ถนัดปานใดค่ะเรื่องการหั่นหมู มันอาจจะ ความพร้อมของน้องแอมม่าอาจจะบ่เพียงพอค่ะ เป็น ขาดๆเขินๆอีหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคนที่เขามาเบิ่งน้องแอมม่า ก็ดีใจสุดๆเลยค่ะที่มีคนเขามาเบิ่งน้องแอมม่าในช่องนี้ค่ะ ฝากเกี่ยวกับเรื่องเล่าของน้องแอมม่าเด้อค่ะ น้องแอมม่าเล่าให้ฟังทุกมื้อล่ะค่ะ ลีลาการหั่นเนื้อของน้องแอมม่าก็ อาจจะเป็นมืออาชีพจังหน่อย จะเป็นมืออาชีพจังหน่อยจ้ะ อาจจะเห็นขี้โผของน้องแอมมาจักหน่อยด้วยค่ะ <laughs> จังสิแล้วนะคะ อยู่บ้านกินหลายจ้ะ อาจจะเก็บทรงบ่อยู่จ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดอิหยังผิดพลาด บ่ถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ติชมกันมาได้เด้อค่ะ ทางคอมเมนต์ของน้องแอมมาจะตอบกลับอยู่ทุกคอมเมนต์จ้ะทุกคลิปค่ะ หั่นเนื้อแฉก ลีลาวดี นี่ค่ะ จะเป็นเส้น สนใจเนื้อหมูแดดเดียวมาเอากับน้องแอมมาได้เด้อค่ะ น้องแอมมาขายบ่แพงดอกค่ะ ขายขีดละ20 บาทจ้ะล่ะพี่น้อง ขายบ่แพงค่ะ ขายขีดละ20 คือบ่น้อพี่น้องเนาะค่ะหั่นเนื้อหมูยามใดสิแล้วว่าติ จังสิล่ะจ้า น้องแอมม่าเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะ หั่นเป็นได้เฮ็ดเป็นได้แต่แนวเดียวว่าติพี่น้อง บ่แม่นเด้อจ้า <laughs> นี่น้องแอมม่าเว้าเล่นซื่อๆ พี่น้อง คันมันไปถึกแดดแล้วมันก็สิยุบลงจ้ะ มันจะเห็นเป็นเส้นใหญ่แบบนี้ก็เป็นธรรมดาจ้ะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงอีก หั่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่ข้างถนนอาจจะเสียงดังรถและล้าแลนผ่านนะจ๊ะบ้านน้องแอมม่ามันจะอยู่ข้างถนน อาจจะมีเสียงรถแลนผ่านรบกวน ก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ ที่มีเสียงรบกวนเข้ามาจ้ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องบ้านอยู่ข้างทาง มีคนอยากรู้บ่ว่าค่ะว่ามือกล้องของน้องแอมม่าคือผู้ใดเนาะเดี๋ยวน้องแอมม่าสิเฉลยให้ฟังในคลิปหน้าต่อๆไปเด้อค่ะว่าผู้ใดเป็นมือกล้องให้น้องแอมม่า เดี๋ยวน้องแอมม่าสิเฉลยให้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นหน้าตามือกล้องของน้องแอมม่านะคะเดี๋ยวพี่น้องสิตะลึงเลยค่ะว่าฝีมือคนคนนี้นี่แน่นอนส่ำใดค่ะ เดี๋ยวน้องแอมม่า เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ที่แรก น้องแอมม่าจะตำพริกไทยก่อนค่ะพริกไทยเม็ดใหญ่เฮานี่ล่ะ เฮ็ดบ้านๆเฮาเนาะค่ะอีสานอีสานบ้านเฮา บ่ต้อง คิดซะว่าเฮาอยู่กลางป่าเนาะพี่น้อง ตำพริกไทยให้แหลกๆค่ะ กับกระเทียมใส่กัน ขออนุญาตกับเสื้อผ้าด้วยค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าน้องแอมม่า อาจจะปิ้นไปหน่อยนึงจ้ะ ตำพริกไทยเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เทบึ้มใส่รสจ้ะบัดทีนี้ บัดนี้น้องแอมม่าก็สิ ปอกกระเทียมจ้ะ บ้านๆเนาะพี่น้องเอ้ย น้องแอมม่าจะทำการปอกกระเทียมตำใส่กับหมูบดของน้องแอมม่าก็ที่น้องแอมม่าสิกำลังเฮ็ดจ้ะ แป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงกันไปเนาะจ้ะได้หยังกินแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางคุณ มื้อนี้น้องแอมม่าก็ย่านได้ทอดหมูแดดเดียวก่อนตากแดดอยู่จ้ะ <laughs> หาแนวกินแลงบ่มีจ้ะพี่น้อง มีแต่เมนูนี่ล่ะเมนูเดียว ลูกทุ่งลูกทุ่งจ้ามื้อนี้เฮา สูตรของน้องแอมม่าจ้ะสูตร น้องแอมม่าคนเดียวจ้ะสูตรเฮ็ดเองจ้ะ คนเดียวค่ะ ผู้ใดอยากได้สูตรของน้องแอมม่านี่เอาไปเฮ็ดตามได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมพริกไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ อย่างอื่นบ่ต้องเด้อค่ะใส่แต่สองอย่างนี่ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง ตำค่ะตำให้แหลกเลยค่ะ ถ้าตำ <laughs> เป็นตะกระเทียมแหลกเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาคุยมาบอกกับน้องแอมได้เด้อจ้าทั้งคอมเมนต์น้องแอมพร้อมยินดีตอบรับให้ฟังทุกคลิปตลอดทุกคลิปเลยค่ะ ดีบ่ดีมองใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เลยเด้อค่ะ ฝากทุกๆคนเป็นกำลังแรงใจให้น้องแอมม่าคนนี้ได้แต่งเรื่องต่อไปด้วยนะคะ โอ้ยเดี๋ยวถุงมือกันเด้อ ใส่ถุงมือเหรอเด้อค่ะบัดทีนี้ สิทำการควาดกระเทียมเหรอจ้ะ สิควาดกระเทียมเหรอจ้ะพี่น้องน้องแอมจะบ่ใส่ซ้อนเด้อค่ะใส่มือ ใส่ถุงมือค่ะ ควาดเอาเลยค่ะ มันจังแสบจังนัวนะพี่น้องเอาแบบสะใจบ้านเฮาเนี่ย ต่อไป ก็จัดด้วยนะคะ ขออนุญาตถอดถุงมืออีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง เปิดฝากระปุกกัน อันนี้ชูรสค่ะพี่น้อง น้องแอมม่าใส่ มักนัวใส่นัวแสบหลายจ้ะมักหลายใส่หลายจ้ะมักหน่อยใส่หน่อย น้ำตาลจ้ะพี่น้อง น้ำตาล รสดีค่ะ น้องแอมจะปรุงตามใจชอบตัวเองเลยค่ะมักแบบใดเข้มข้นปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ใส่เกลือนิดๆค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้ะพี่น้อง ซอสแม็กกี้ค่ะ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยบันทิน คั่นเด้อค่ะ คั่นเลยค่ะพี่ คั่นเลยค่ะพี่ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นป่ะจ้าพี่น้อง ซูมมาเลยค่ะ กล่อง ไปเรื่อยๆเด้อค่ะ น่ากินป่ะค่ะพี่น้องคะ ทาขันก็เป็นตาแซ่บแล้วนะพี่น้องเนาะ คลุกเคล้าให้มันเข้าละเอียดเข้าหากันจ้ะ จนกว่าเราจะแน่ใจว่าเราพอหรือยังจ้ะ ตามใจชอบฉันเลยค่ะ ตามใจฉันเลยนะคะเนาะ ค่ะ ที่นี่น้องแอมม่าก็ได้คั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เฮ็ดเนื้อหมูแดดเดียวจ้า จากฝีมือของน้องแอมม่าล้วนๆค่ะ สูตรของน้องแอมม่าโดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ขอให้มาเอากับน้องแอมม่าค่ะ สูตรส่วนตัวของน้องแอมม่าเองค่ะ <laughs> รับรองแซ่บถึงใจค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้สำหรับคลิปนี้น้องแอมม่าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้องแอมม่าจะเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องให้ทุกๆคนได้เข้ามาติดตามน้องแอมม่าทุกๆคลิปทุกๆอย่างมีช็อตเด็ดกันหมดทุกๆอย่างค่ะ ทุกๆคลิป น้องแอมม่าก็ขอลาบ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย